สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะย้อนไปดูเหตุการณ์สำคัญที่พลิกโฉมหน้าเศรษฐกิจและสังคมของสยามประเทศไปตลอดกาลครับ นั่นคือการลงนามในสนธิสัญญาเบาริ่งในปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สนธิสัญญาเบาริ่งเป็นการทำสนธิสัญญาการค้าเสรีระหว่างสยาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ กับจักรวรรดิอังกฤษ โดยมีเซอร์จอห์นเบาริ่งเป็นราชทูตผู้แทนจากอังกฤษ การลงนามในครั้งนี้เป็นสัญญาณของการเปิดประเทศอย่างเป็นทางการของสยาม หลังจากปิดประเทศมานาน และเป็นการยอมรับกติกาการค้าระหว่างประเทศ ที่นำโดยมหาอำนาจตะวันตกครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์รายละเอียดสำคัญของสนธิสัญญาฉบับนี้ครับว่า มันมีเนื้อหาหลักอะไรบ้าง และอะไรคือผลดีและผลเสียที่เกิดขึ้นกับสยามประเทศในระยะยาวครับ ก่อนปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด สยามดำเนินนโยบายกึ่งปิดประเทศ โดยการค้าขายส่วนใหญ่เป็นของพระคลังสินค้า หรือระบบผูกขาดโดยราชสำนัก ซึ่งทำให้การค้ากับตะวันตกไม่สะดวกและมีภาษีสูง ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า จักรวรรดิอังกฤษกำลังขยายอำนาจและอิทธิพลทางการค้าทั่วโลก และต้องการเปิดตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อเข้าถึงทรัพยากรและสินค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการชนะสงครามฝิ่นกับจีน อังกฤษก็เพิ่มแรงกดดันต่อสยามให้เปิดเสรีการค้า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักดีถึงภัยคุกคามจากการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตก การลงนามในสนธิสัญญาเบาริ่ง จึงเป็นการประนีประนอม และการยอมอ่อนข้อทางเศรษฐกิจ เพื่อรักษาเอกราชของประเทศไว้ ไม่ให้เกิดการใช้กำลังเข้ายึดครอง ดังที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านครับ สนธิสัญญาเบาริ่ง เป็นที่รู้จักกันในฐานะสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม เนื่องจากสยามต้องเสียเปรียบในหลายประเด็นหลักที่เอื้อประโยชน์ให้กับอังกฤษ หนึ่ง การยกเลิกการผูกขาด สนธิสัญญาบังคับให้ยกเลิกการผูกขาดการค้าโดยพระคลังสินค้า ทำให้พ่อค้าชาวอังกฤษสามารถค้าขายกับพ่อค้าชาวสยามได้โดยตรง ถือเป็นการเปิดเสรีทางการค้า สอง การกำหนดพิกัดอัตราภาษี ภาษีขาเข้ากำหนดให้เก็บภาษีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นสำหรับสินค้าจากอังกฤษ ซึ่งต่ำมากครับ ทำให้สินค้าอุตสาหกรรมจากอังกฤษทะลักเข้าสยามได้ง่าย ภาษีส่งออก กำหนดอัตราภาษีส่งออกที่ลดลงมากหรือบางอย่างยกเลิกไปเลย ทำให้สยามไม่สามารถเก็บภาษีจากสินค้าประเสริฐที่จะส่งออกได้เต็มที่ครับ สาม สิทธิสภาพนอกอาณาเขต เป็นประเด็นที่เสียเปรียบที่สุด สนธิสัญญานี้ทำให้อังกฤษได้รับสิทธิสภาพนอกอาณาเขต หมายความว่าคนในบังคับอังกฤษ ทั้งชาวอังกฤษและชาวเอเชียที่ทำงานให้กับอังกฤษ ที่กระทำความผิดในสยาม จะไม่ต้องขึ้นศาลไทย แต่จะถูกพิจารณาคดีโดยกงสุลอังกฤษ สิทธิข้อนี้ทำให้อำนาจอธิปไตยของสยามถูกจำกัดและเสื่อมลงอย่างมากครับ การเปิดประเทศตามสนธิสัญญาเบาริ่งมีทั้งผลดีและผลเสียที่เปลี่ยนโฉมสยามประเทศอย่างรุนแรง ผลดี สนธิสัญญาทำให้การส่งออกสินค้าเกษตรพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าว ซึ่งกลายเป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของสยามครับ โดยช่วยในการส่งออกข้าวที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดการขุดคลอง เช่นคลองรังสิต และสร้างถนนหรือทางรถไฟเพื่อรองรับการขนส่งนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคด้วย เพื่อให้การค้าดำเนินไปอย่างราบรื่น สยามต้องปรับปรุงระบบเงินตรา ระบบศาล และระบบราชการให้มีความทันสมัย และเป็นสากลมากขึ้นครับ ผลเสีย การยอมให้มีสิทธิสภาพนอกอาณาเขตทำให้สยามเสียอำนาจในการปกครองเหนือคนในบังคับอังกฤษ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไทยต้องต่อสู้เพื่อทวงคืนอำนาจนี้เป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีครับ สยามเปลี่ยนจากการพึ่งพิงเศรษฐกิจภายใน มาพึ่งพิงเศรษฐกิจโลกทำให้ราคาข้าวและสินค้าเกษตรมีความผันผวนตามตลาดโลก และชาวนาได้รับผลกระทบจากราคาที่ต่ำต่าได้ง่ายครับ การกำหนดอัตราภาษีขาเข้าเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ทำให้รัฐบาลสยามขาดรายได้ที่สำคัญอย่างมากในการนำไปพัฒนาประเทศ และลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทำให้ต้องพึ่งพาสินเชื่อจากต่างประเทศ สนธิสัญญาเบาริ่งจึงไม่ใช่แค่ข้อตกลงทางการค้าครับ มันคือจุดเริ่มต้นของสยามใหม่ มันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความฉลาดในการประนีประนอมของรัชกาลที่ สี่ ที่ยอมแลกการสูญเสียอำนาจทางเศรษฐกิจบางส่วน เพื่อรักษาเอกราชทางการเมืองของประเทศไว้ อย่างไรก็ตามสนธิสัญญานี้ก็เป็นชนวนที่ทำให้ไทยต้องเผชิญกับปัญหาความไม่เป็นธรรมในเวทีโลก และเป็นบทเรียนสำคัญของการปรับตัวของประเทศ ที่ต้องเผชิญหน้ากับมหาอำนาจในยุคจักรวรรดินิยมครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ